สวัสดีครับเจ๊ตู่คร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
พี่น้อง FC
ครับ
จ้ะ มื้อนี้งวดวังหันเฮาบ่ได้มาต่องวดอยู่พี่เนาะเพราะว่าเจ๊ตู่ไป
ครับครับไม่ได้มาต่อ
ร้อยเอ็ด
ครับ
แต่บัดที่นี่ก็ดีเพราะว่า ก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะ
ครับ
แม่นสิได้ ต่องวดหรือบ่ต่องวดมันก็เลขตัวเก่าคือเก่าพี่น้อง
ครับ
แต่ถามว่าเลขตัวนี้นี่เจ๊ตู่ปล่อยออกแต่โดนไปปล่อยออกตั้งแต่ หลังเลขออกเลยพอแต่เลขออกปุ๊บเจ๊ตู่ปล่อยเลยวันที่16ปล่อยเลย แต่พี่น้อง FC ทางช่องต่างๆบ่ทันได้
ครับ
จะเป็นสูตรคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณจะ วิ่งรูดบนจ้ะ วิ่งรูดบนนี่จะเป็น เก้าเม็ดเดียว
เก้า ครับ
ค่ะ ล่างจะเป็น4ค่ะ
ครับ
ตัวกันจะเป็น 2เจ๊ตู่ปล่อยเม็ดเดียวก็คือ
ครับ เน้นเลยใช่ไหมครับ
924 ค่ะเน้นเลยคือ
อืมครับ
924เม็ดเดียว
ครับ
สำหรับเลขของเจ๊ตู่เนาะ
ครับ
บัดนี้จับคู่ให้พี่น้องนี่ ก็มี43 93 42แล้วก็92แล้วก็41 91ถ้าพี่น้อง
ครับ
FC ว่าเอ้า คือบ่แยกบนแยกล่างพี่น้อง FC ก็ว่า วิ่งล่าง4พี่น้องก็เอา43ล่าง42ล่าง41ล่าง
ครับ
หลักเก้านี่พี่น้องก็เอาบนก็ได้กันพี่น้องอยากแยกเองเนาะแต่สำหรับเจ๊ตู่นี่
อืม
ว่าบ่ต้องแยกดอก
ครับ
เลขมันบ่กี่โตมันมีอยู่แค่6เม็ด7เม็ดกับ94 94 49กับ4224จะเป็นตัวเต็งเลย
อืมครับ
จะเป็นตัวเต็งตัวที่แบบว่าน่าจะมา
ครับ
แต่ก็92นี่ก็เป็นตาเพราะว่าภายใน3ตัวพี่น้อง ภายใน3ตัวเลขวิ่งของเจ๊ตู่
ครับ
มั่นใจว่ายังไงก็มา เพราะว่างวดวังหันรุดเพราะว่าเลขเพิ่นล็อกเนาะแต่เพราะว่ามันก็สิล็อกตัวเลขประเทศใดที่มา 4กระดอกกระเดียแม่นบ่ล่ะ
ครับ <coughs> ครับ
4 4แล้วก็บัดนี้นี่ก็ยังมา4 4 6 มันจะบ่4ฮอด5ตัวซะซั่นที่ข้อยว่า
ครับ สี่ครับสี่แน่เนาะ
ค่ะ4คัก4แน่ ไอ้คิดว่าถ้าเกิดบ่ล็อกนี่คือเขาเอาละบัดที่นี่4มันก็ต้องเหลือละจักโตพี่น้อง
ค่ะ
4 4 3 4 2 4 1 4 9 9 4ตัวนี้คือเป็นตัวเต็งเลยนี่4994แล้วก็4224นี่เป็นตัวเต็ง
ครับ ครับ
จ้าแล้วบัดนี้3ตัวของเจ๊ตู่ก็คือ924นี่ คาดว่า42นี่น่าจะมาล่าง
อืมครับ
เพราะว่าเจ๊ตู่เคยเฮ็ดเลขสูตรนี้ออกมาแล้วมันมาจั่งซี้นะแต่ก็บ่แน่พี่น้องก็บนล่างไว้โลด
อืม เพราะว่างวดนี้ยังมีสี่มาอีกใช่ไหมครับ
มา
ต้องติดสี่
แต่สูตรของเจ๊ตู่ได้ล่างนี่สิเป็น4ตัวกันจะเป็น2บนจะเป็น9มันก็เลยเป็น924นี่ล่ะ ถ้าพี่น้องอยากแยกก็ไปแยกเอาเองเด้อพี่น้องหรือว่าสายลูดวิ่งก็ไปลูดเอาลูด9ว่าซั่น
ครับ
ลูด4ว่าซั่นลูด2ว่าซั่น ถ้ามาภายใน3ตัวนี้เฮ็ดจังได๋ก็ได้เงิน
ครับ
แต่เจ๊ตู่คิดว่าอาจจะมาครบหมดทั้ง3ล่ะ
อ๋อครับ
งวดนี้ขอให้เข้าขอให้มาขอให้ปัง
ครับ อย่างงวดที่แล้วก็มางวดก่อนหน้านั้นนะครับ
แม่นจ้ะ
ของเจ๊ตู่ก็เข้าเป็นประจำเนาะ
มีงวดว่างหันล่ะหลุดคักแม้แต่หักเลยเพราะว่า
อืม
เว้าง่ายๆคือ มันคือเลขเขาเจ้าล็อกกันไหมพี่น้อง
ครับ
คิดว่าต้องล็อกล่ะคันบ่ล็อกมันบ่ออกคักปานนั้นดอก
ครับ ครับจะจับยังไงให้มันได้สี่สี่ทุกตัวเนาะ
แม่น44แล้วยังมา446ก็เตือนให้ก็สร้างว่า444ไว้ซะนะ
<laughs>
พี่น้อง FC มักนำเจ๊ตู่ก็จัดเด้อคันบ่มักเฮาก็เลี่ยนผ่าน
ครับ
ก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าล่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่ามั่นใจนะเพราะว่า เจ๊ตู่คำนวณได้ถ้าบ่มั่นใจของเจ้าของจักสิเฮ็ดจังใดเนาะ
ครับ
กันเฮาก็ต้องมั่นใจตัวจังค่อยสิคำนวณให้เพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ใช่ครับ
คาดว่าเลขนี่บ่ถิ่ม4บ่ถิ่ม9บ่ถิ่ม2 คาดว่า3ตัวนี้กอดข้อกันมาแท้
อื ม ครับ
คิดว่า3ตัวนี้กอดข้อกันมาแท้
ครับ
พี่น้องก็ไปตัด2992 9449 4224ซ้ำนี่ก็ได้ถ้าบ่เอาตัวซุ่มนี่ แต่ว่าเจ๊ตู่นะบ่อยากให้ตัดออกอยากให้ซื้อทีมไว้เมิด
ครับ แล้ว41นี่มาจากไหนครับเจ๊
41นี่เป็นเลขติดที่ปกติแล้วเลขเจ๊ตู่จะเป็น0เด้
อืมครับ
40 4090เด้
อืมครับ
บัดนี้มันดังแห้ง FC ว่าซื้อบ่ได้ดอก เจ๊ตู่ก็เลยว่า1นี่กับ0นี่มันแทะโตเป็นโตตายแทนกัน
ครับ
ก็เลยถอด0ออกเอา1มาแทน
อ๋อครับ
ที่จริงแล้วมันจะเป็น41มันจะเป็น40 90 20ไปจังซี่นะ
ครับ ครับ
นี่ ก็เลยถอดออก ถ้าพี่น้องมักวิ่งมักหยังก็จัดเอา
ครับ
อาจสิว่ามันหลายโตแต่มันเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นเลขฝัน
ครับ
พอสิได้โตเดียวโคโล แต่เลขฝันนี่ของเจ๊ตู่นะฝันว่า ไอ้ เพิ่นตายไปแล้วนะเพิ่นมาบอกมีคนถามเพิ่นว่าเลขสิออกตัวใดเพิ่นเลยยกมือขึ้นจังซี่
อืม 02
02
จ้าเพิ่นเลยยกมือขึ้นแบบนี้แต่อันนี้
อืม
อืม
ก็คือมันเป็นตัวเก่าคาดว่าพี่น้องสิบ่มักนำเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเว้าให้ฟัง
ครับ
คือคนที่ตายไปแล้วเขาเจ้าเอิ้นถามนะว่า เลขมันสิออกตัวใด เขาเจ้าผู้นี้เพิ่นเป็นคนมักเลขนำว่าซั่น
ค่ะเจ๊ตู่บ่ลงไว้บ่จ้ะ
การมันเป็นเลขฝันอันนี้มันเป็นสูตรคำนวณ
มันเป็นแค่ความฝันนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เจ๊ตู่จะเน้นเป็นเลขคำนวณ
แม่นค่ะอันนี้มันเป็นสูตรคำนวณก็เลยถ้าเกิดเลขฝันนี่ก็จังค่อยว่าฝันเนาะ
ครับ
ถ้ามันเข้าฝันก็ถ้าแอดมินอยากเขียนไว้ก็คือเขียนเลขฝันเจ๊ตู่วางซั่น
อืมเขียนไว้ก่อน
อืมครับ
ไว้ก็จังค่อยนั่น
เพิ่มเลขฝัน
ครับ
คือฝันเจ๊ตู่ก็คือ02 20นั้นเป็นตัวเก่าเนาะ
ครับ
คันมักก็จังเอาคันบ่มักก็บ่เป็นหยัง
แต่ก็ไม่แน่นะครับความฝันก็เป็นไปได้เหมือนงวดที่แล้วก็มาอีก46มาแล้วก็ยังมาอีกนะครับ
แม่นอยู่ แต่นี่มันก็เป็นตัวเก่าหรือหายเนาะ
ครับ
0220
คือทางช่องอยากรู้ว่าอันเลขสูตรเจ๊ตู่นี่เจ๊ตู่ไปได้มาจากไหนครับคือว่าวิชาเนี่ยครับผม
แม่นช่วงไปอยู่ร้อยเอ็ดนี่ไป อยากจะไปเฮ็ดคลิปพระอาจารย์
อืมครับ
พระอาจารย์น่ะเพิ่นเป็นพระ
ครับ
ดังพระเกจิพระดัง
ครับ
ไปเฮ็ดคลิปเพิ่นแม่นบ่ถ่ายหน้าเพิ่นก็ได้ยินเสียงเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากเว้าออกกล้องให้แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเลขมาเว้าเอา
ครับ
บัดนี้ไปหาเพิ่นมันไปยามใดก็บ่พ้อจักเที่ยเพิ่นเลยเอาสูตรให้
ครับ
อืมค่ะ
ก็เลยได้สูตรนำเพิ่นมาก็เลย มาเฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่ง มาเฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่งปีหนึ่งน่ะหลุดอยู่ประมาณ3เที่ย
อืมครับ
ที่ว่าหลุดนี่บ่แม่นว่าหลุดออกหมดเลยคือวังหันเด้ หลุดนี่คือว่าหลุดจากไอ้จากบนมาเป็นลางจากลางไปเป็นบนจากตัวกันนี่ไปเป็นตัวเต็งจังซี่นะ
อื
มันสิหลุดแบบนี้
ม ครับ
ถามว่าเข้าบ่เข้าเข้าทุกงวดแต่หังหลุดออกจากบนไปขึ้นลางลางไปขึ้นบนจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละแต่เฮาก็ต้องถือว่าบ่เข้าแม่นบ่ล่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเฮาแยกบนแยกล่าง
ครับ
บัดนี้ คันมันมานั่นคือมันกอดข้อกันมา นี่ล่ะพระอาจารย์เพิ่นเลยว่า มันบ่หลุดดอกถ้าซื้อเป็นว่าซั่นเอาไปโลดเอาไปเฮ็ด แต่ตั้งแต่กี่เฮ็ดมามันก็เข้ามาตลอดเด้เห็นบ่
อืมแม่น
มาออกคลิปที่แรกอยู่นี่35เห็นบ่เข้าเป้งเห็นบ่
ค่ะแม่น
ครับ
35แล้วก็ต่อมาก็เข้า8บ่ เข้าโตกัน87ไหมที่ว่า
อืมครับ
87แล้วก็ มาเข้าอีหยังเงิน6ไอ้64กับ12นั่นก็ยังมาเข้าอีกเนาะ
อ๋อที่ 812กับ46ใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
อืม
เข้ามาเรื่อยๆแล้วมันมาหลุดรอบวังหันน่ะที่หลุดแบบว่า บ่มีจักโตเลยน่ะ
อืม
อ๋อเขามันมาสี่ทุกตัวเนาะ
แม่น
ครับ
446กับ
สี่สี่
44มันมาแบบนี้น่ะ
อือฮึ
มันก็เลยหลุดก็เลย
ครับ
ถ้าจังซี่นี่คือเจ๊ตู่รู้แล้วว่า เป็นเลขล็อกซั่นดอก
<chuckles> ครับ
เพราะว่าบ่ฉายาก็คือบ่เคยย้านดอกถ้าเกิดเลขบ่ล็อกนะแต่ถ้าเลขล็อกนี่ก็คือเฮ็ดจังได๋ก็หลุดจังซี่นะ
อืม ครับค่ะ02ก็ยังเข้านะเจ๊เนาะ
แม่น02ก็โตเน้นพร้อมบ่แม่นบ่
แมนครับ 02 ก็ตัวหนึ่ง
ค่ะแม่น
เน้นคักๆเนาะให้บาง FC เขาเจ้าก็ได้กันแม่นบ่ล่ะแต่ว่าว่างหันเพิ่นก็เสียเงินนำก็ขอโทษขออภัยหลายๆวันนี้เอาไหม
ครับ อืม ครับงวดนี้เอาใหม่เนาะ ครับ
ค่ะค่ะขอ
แต่คาดว่าจะกอดข้อกันมาละ924
ครับ
จัดเอากันพี่น้องมากเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะเอาของแอดน้องก็ได้มา
ครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะเต็มระบบ
มันยังค่อยสิ เต็ม
มี
<chuckles>
ระบบเทั้งเลขฝันนำ
เลขความฝันพร้อม
อืม
เลขความฝันวงเล็บไว้ให้
นี่ค่ะ
สี่เหลี่ยมไว้ให้
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะก็เป็นแนวทางของเจ๊ตู่นะคะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณเจ๊ตู่สำหรับแนวทางนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ค่ะ